ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปนี้ครับผมก็เป็นในส่วนตัวหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครครับที่ผู้เล่นทุกคนควรจะปั้นแล้วก็ควรที่จะมีติด ID ไว้นะครับเพราะว่าตัวของเกม Naruto X Boruto Ninja Voltage ของเราครับผมนอกเหนือจากตัวของคอนเทนต์การบุกบ้านนะครับมันก็ยังมีตัวของคอนเทนต์อื่นๆในส่วนตัวกิจกรรมอีเวนต์ตามเทศกาลนะครับหรือว่าตัวของ main event หลักประจำเดือนอะไรต่างๆนานาอีกมากมายนะครับผมแล้วผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือผู้เล่นหลายๆคนที่เพิ่งกลับมาอะไรทำนองนี้ก็อาจจะเกิดความสงสัยว่าตัวละครในเกมที่มันมีเป็นร้อยๆตัวเนี่ยนะครับเราควรที่จะปั้นตัวไหนดี ถ้าลดขนาดมันลงมานะครับผมเหลือเพียงแค่ 50 กว่าตัวที่มันมีการ re-kit 7ดาวบ่อยๆนะครับผมมันก็ยังเยอะอยู่ดีครับผมแล้วทีนี้คือแบบโอ้ผมเพิ่งเริ่มต้นใหม่เลยผมแบบเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่แค่วันแรกนะครับวันที่2อะไรแบบนี้ผมควรที่จะเริ่มโฟกัสที่ตัวไหนดีเริ่มปั้นจากตัวไหนไปตัวไหนจากนั้นผมควรที่จะไปทำตัวไหนต่อนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ครับผมกับ7ตัวละครที่ผู้เล่นทุกคนนะครับควรที่จะปั้นนะครับผมมีไว้ใช้ใน ID เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากในเรื่องของการใช้งานในทุกรูปแบบทั้งการบุกบ้านการบ้านแล้วก็การเล่นกิจกรรมก็จะมาแนะนำแล้วก็สรุปให้ในคลิปนี้กันนะครับ เริ่มกันที่ตัวละครแรกนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าหนีไม่พ้นกับตัวของคำว่านารุโตะนะครับผมซึ่งก็เป็นในส่วนตัวนารุโตะอุซุมากินะครับผมร่างโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับผมตัวละครสายสีเหลืองนะครับผมที่เป็นในส่วนตัวสาย sup DPS ครับผมเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์ที่สุดในเกมเกมนี้แล้วนะครับผมถ้าคุณมีติด ID ไว้หรือว่าปั้นไว้ใช้งานครับผมมันเป็นหนึ่งในตัวเลือกและทางเลือกที่สามารถเอาไปทำอะไรก็ได้อีกมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการกันบ้านในนะครับผมการกันบ้านนอกเป็นตัวของ sup นำทีมบุกบ้านนะครับผมเป็นตัว sup เคลียร์กิจกรรมครับผมเป็นตัว solo event ครับเป็นตัว DPS Damage ครับผมมีทุกอย่างในตัวละครตัวเดียวครับผม skill มีการ re-kit ถึง 6-7 ครั้งนะครับผมที่มี ulti ให้เลือกใช้มากมายทั้งตัวของ 5 ดาวแล้วก็ 7 ดาวแต่จุดที่โฟกัสสุดมันคือจะเป็นตัวของ ulti 7 ดาว 1 2 3 นะครับผม ulti 7 ดาวอันแรกครับได้ buff ตายเกิดให้ตัวเองได้ลบ cooldown skill ทั้งทีมนะครับผม ulti 7 ดาวอันที่2ครับได้ตัดตายเกิดทั้ง map ครับ buff ตายเกิดนะครับผมไม่มีแต่ว่าได้เรื่องของตัวลบ cooldown กับ buff อมตะ 15 วิแจกทั้งทีมครับผมมาเป็นในส่วนตัวอันที่3ครับผมลบ cooldown skill ยังมีไม่มีตัดตายเกิดแต่แจกเรื่องของตัว buff ตายเกิดทั้งทีมครับผมมันสามารถปรับแต่งประยุกต์ได้หมดเลยครับว่าถ้าเกิดคุณไปนำทีมบุกบ้านโอเคคุณเอา buff ในส่วนตัวลบ cooldown แจกทั้งทีมไหมตายเกิดให้ตัวเองหรือจะตายเกิดทั้งทีมเลยแล้วก็จะเป็นตัดตายเกิดไหมล่ะถ้าเกิดว่าคุณโซโล่ถ้าเกิดเจอกิจกรรมเคลียร์อีเวนต์เช่นคุณไปตี all out คุณไม่อยากให้ทีมตายเงี้ยเพราะว่า all out มันไม่มีตัวตัดตายเกิดอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณก็แจก buff ตายเกิดทั้งทีมไปเลยครับผมอะไรทำนองนั้นครับผม recover CP HP มีทุกอย่างครับผมแจกตัวของ evasion rate heal plus ทั้งทีมการโดน damage อะไรต่างๆนานามากมายครับเป็นตัวละครโคตรอเนกประสงค์ที่ผมคิดเลยว่าเป็นตัวละครตัวแรกของเกมที่ทุกคนควรที่จะหยิบขึ้นมาปั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัด ulti หรือว่า set skill นะครับที่เอาไปใช้งานได้ทุกอย่างในการเริ่มต้น ID หรือในระยะยาวยัน late game ด้วยซ้ำนะครับผมเพราะงั้นตัวของรุ่น 7 นะผมจึงเป็นตัวละครที่ดีที่สุดของเกมเกมนี้ในการเลือกหยิบมาปั้นและใช้งานได้ตลอดนะครับตั้งแต่ต้นจนถึง end game เลยนะครับ ตัวละครตัวที่2ครับเรียกได้ว่าเป็น GM ของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับกับตัวของอาชูราโอซุริกินะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วตัวละคร1ตัวครับเวลามันจะลบ cooldown skill เนี่ยมันจะเป็นต้องกดใช้งาน ulti เท่านั้นนะครับผมบางตัวต้องเก็บเกรดแดงเต็มนะครับต้องใช้เวลาในการเก็บมากบางตัวเก่งขึ้นมาหน่อยกดแล้วได้ buff ลบ cooldown skill ทันทีเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอเสาตัด buff ล่ะคุณเจอศัตรูตัด buff ทันทีขึ้นมาล่ะคุณต้องรอ cooldown skill กว่าจะมาคุณต้องรอ cooldown ulti ต้องรอเกรดแดงจะเต็มอีกแล้วอีกอย่างการลบ cooldown skill ก็ไม่ได้มีทุกตัวด้วยและทีนี้จะทำไงล่ะนั่นแหละครับคือปัญหาที่อาชูราสามารถแก้ให้คุณได้ครับผมเพราะอาชูราสามารถแจกการลบ cooldown skill ให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมได้ทันทีตั้งแต่เริ่มเกมไม่ต้องกด ulti อะไรเลยครับผมแค่กด skill 4ดาวธรรมดาใบเดียวครับผมทั้งทีมจะลบ cooldown skill ทิ้งไปหมดเลย และเมื่อลบ cooldown skill ทิ้งจะเกิดอะไรขึ้นครับตัวของอาชูราถ้าเกิดไปโซโล่ยังไงก็ตัดอมตะและการสถานะจาก Limit Break ได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดผลักไปรัวๆ spam skill รัวๆขัด knockback รัวๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากสบายคุณเอาเพื่อนร่วมทีมไปครับไปบุกบ้านแบบทีมนะครับผมคุณแค่ยืนเฉยๆเพื่อนเอาไปบวกกันครับอยู่ในวงในครับผมแล้วก็คอยกันศัตรูให้คุณแค่กด skill แจก buff อมตะให้เพื่อนรัวๆเฮ้ยเพื่อน buff หมดจัดอมตะใส่เข้าไปเฮ้ยเพื่อนโดนตัด buff จัดลบ cooldown skill ใส่เข้าไปครับเฮ้ยศัตรูมันจะ ulti ใช่ไหมกด ulti แจกอมตะ10วิไปเลยครับเพราะว่ายังไง skill ในเกมนี้ที่ตัดอมตะได้เยอะสุดก็คือ7วิหรือถ้าเกิดโดน ulti มากสุดของบาเลออนก็คือ6วิใช่ไหมครับผมเพราะงั้นอาชูรา save ได้ทุกในกรณีครับผมเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากทั้งในการเริ่มต้นเกมกลางเกมและการเคลียร์อีเวนต์แปลกๆในระยะยาวที่อย่างเช่นตัวของกามามิชิอีเวนต์ครับที่แบบเจอลบ cooldown skill ทุกห้องเนี่ยครับผมแล้วแบบเจอเสาตัด buff เต็มไปหมดอย่างเงี้ยครับผมอ๋อไม่ต้องห่วงครับตัด buff ใช่ไหมเราก็อัด buff เข้าไปใหม่เรื่อยๆเพราะมันเป็น skill ธรรมดาครับคุณโดนตัด buff คุณก็แค่กด skill ครับมันก็จะอัด buff คืนให้เรื่อยๆครับผมนั่นแหละครับคือวิธีของ GM ของเกมนี้ตัวละครที่คุณควรปั้นตัวที่2ครับอาชูราโอซุริกิครับผม ตัวละครตัวที่ 3 ครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ หรือในอนาคตอีก 1-2 ปีข้างหน้าที่คุณย้อนกลับมาดูคลิปนี้ ผมว่ายังไงโตไฟนอลครับก็ยังเป็นหนึ่งในตัวละครกันบ้านในที่เก่งที่สุดของเกมนี้ตลอดกาลอยู่เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าตัวไฟนอลมีในส่วนตัว skill Limit Break ที่เรียกว่าโกง map เลยก็ว่าได้ครับ มันสามารถสร้างความเสียหายโดนทั้ง map แบบหนีไม่ได้ และตัด buff ทะลุเอฟเฟกได้ครับผม ลดอมตะได้ 7 วิ ลดกันสถานะได้ 20 วิครับผม และไม่ใช่แค่นั้นครับ มันเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลให้กับตัวละครที่โดนได้ครับผม ถ้าเกิดว่าคุณแหกบ้านเข้ามา หรือ ulti พุ่งเข้ามาก็ตามครับ แล้วถ้าเกิดโตไฟนอลมันไม่ตาย มันคำรามครับผม มันตัด buff คุณยับเลยนะ มันตัดอมตะคุณหายครับ การสถานะคุณจะโดนลบนะครับ และ buff อะไรก็ตามครับผม มันจะไม่เหลือให้คุณ cooldown skill คุณจะโดนเพิ่มครับ คุณจะเดินวิ่งหนีไปมาเรื่อยๆครับผม แล้ว ulti คุณก็จะ cooldown ไม่มาสักที Limit Break กับ skill ธรรมดาคุณก็โดนเพิ่ม cooldown ครับผม พยายามจะกดครับผม กดไปแล้ว cooldown มันก็ต้องรอตั้งนานครับผม และถ้าเกิดว่าโตไฟนอลครับมันกำลังจะตาย มันเข้ามาหาคุณครับ แล้วคุณ cooldown skill ไม่ได้ มันก็จะตัดตายเกิดคุณทิ้งครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ทั้ง Limit Break และ ulti ของโตไฟนอลครับผม ในการกันบ้านในนั้น คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้โตไฟนอลครับ คุณจะอยู่ไกลกับมันแค่ไหนก็ตาม คุณจะพยายามเดินหนีมันแค่ไหนก็ตามครับ โตไฟนอลไม่ว่าจะอยู่ห่างกับคุณมากแค่ไหน มันจะกด Limit Break ตลอดเวลา เพราะตัวของความสามารถ Limit Break โตไฟนอลครับ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูสิ่งปลูกสร้างอยู่ใน map นะครับผม ไกลกันแค่ไหนก็ตาม มันจะคำรามทันทีอัตโนมัติ และ ulti ก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่ามันกำลังจะตาย คุณเดินหนีมันแล้วคุณไม่ skill ใส่มันครับ โตไฟนอลจะ ulti โดนทั้ง map ตัดตายเกิดทะลุอมตะได้ทั้ง map อีกเช่นกันครับผม เพราะงั้นครับนารูโตะไฟนอลจึงเป็นตัวละครที่น่ากลัวที่สุดของเกมนี้ในการกันบ้านในนะครับผม และเป็นประโยชน์มากทั้งการเป็นตัวละครเริ่มต้น ID เป็นตัวละครในการเคลียร์อีเวนต์กิจกรรม เป็นตัวตามนำทีมบุกบ้านนะครับผม เป็นตัวตามเคลียร์อีเวนต์ครับ หรือเป็นตัวละครเคลียร์กิจกรรมในหลาย ๆ อีเวนต์ก็ตามครับผม ตัวไฟนอลครับ เป็นตัวละครที่มีประโยชน์และเมื่อยิ่ง re-kit ครับ ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มากขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวละครตัวที่ 3 ที่ควรค่าแก่การปั้นและต้องมีติด ID ก็คือนารูโตะไฟนอลนั่นเองครับ ตัวละครตัวที่ 4 ครับ ก็ยังคงไม่หลุดพ้นจากคำว่านารูโตะครับ กับตัวของนารูโตะอุซุมากิร่างโฮคาเงะแบริออนโหมดนั่นเองครับผม ตัวของนารูโตะแบริออนเป็นหนึ่งในตัวละครกันบ้านนอกนะครับผมหรือกันบ้านในที่สามารถทำได้หลายตำแหน่งมากครับ เป็นตัวบ้านนอกในการตัด CP ครับผมอมตะ sup ตัวละครยันข้างๆ หรือจะเป็นตัวละคร DPS Solo sup นะครับในการกันบ้านเพื่อจัดการศัตรูเลยก็ได้ ulti มีให้เลือกทั้งการทำ damage ทั้ง map ทะลุอมตะ 6 วิ หรือตัดตายเกิดโดนทั้ง map แบบนี้ไม่ได้ครับผม มีการต้าน knockback และลบล้าง damage ที่ทำให้ตัวของแบริออน ยืนยื้อกับศัตรูได้ทั้งวันทั้งคืนครับผมหรือจะเป็นบ้านในก็ได้ครับผมไปช่วยซับอมตะให้กับเพื่อนถ้าเกิดว่าบ้านนอกคุณมีตัวละครกันที่เยอะอยู่แล้วหรือว่า perfect อยู่แล้วคุณก็สามารถโยกเบริออนไปกันบ้านในก็ได้ครับผมหรือจะเป็นตัวละครโซโล่บุกบ้านก็ได้ครับเป็นตัวละครตัวตามคอยซับอมตะก็ได้ครับเป็นตัว DPS Tank ในการยืนหน้าก็ได้เช่นกันครับเป็นตัวตีบอสเคลียร์กิจกรรมก็ทำได้ทุกอย่างครับและเบริออนเป็นตัวละครเคลียร์อีเวนต์และกิจกรรมที่ดีที่สุดในเกมนี้ครับผมเพราะว่าตัวเองมีการลบล้าง damage มีลบ cooldown skill ครับที่สามารถใช้งานในประโยชน์ในหลายอย่างได้เช่นอีเวนต์กามามิชิที่ผ่านมาครับผมหรืออีเวนต์ตัวของครบรอบ 4 ปีที่เป็นตัวของเวเทอร์แลนด์เบริออนก็เป็นตัวละครแบกอันดับ 1 ทั้ง 2 อีเวนต์ติดเลยนะครับผมเพราะงั้นครับเบริออนจึงเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีติด ID ในการเป็นตัว DPS ครับผมเริ่มต้นก็ได้ครับบุกบ้านก็ได้ครับผมระยะสั้นระยะยาวหรือเป็นตัวเคลียร์กิจกรรมในระยะยาวต่อๆไปก็ได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่ควรปั้นเป็นอันดับที่ 4 ใน ID ก็คือตัวของนารูโตะร่างเบริออนโหมดนั่นเองครับ อีกอย่างแถมนิดนึงนารูโตะเบริออนสามารถใช้ HP ทดแทน CP ได้เพราะงั้นปัญหาของเรื่องการเจอตัด CP จากบ้านในหรือบ้านนอกก็ตามครับผมเบริออนไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยเพราะว่าสามารถใช้ HP ของตนเองทดแทน CP ได้แปลว่าเบริออนจะกด skill เท่าไหร่ก็ได้ครับจนกว่าเลือดตัวเองจะหมดนั่นเอง ตัวละครลำดับที่ 5 และ 6 นั้นผมขออนุญาตพูดแบบมัดรวมเลยนะครับกับตัวของ Naruto The Last ที่เป็น DPS อันดับ 1 ของเกมณปัจจุบันที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่และตัวของ Sasuke Final ที่เป็นตัวละคร DPS อันดับ 2 ของเกมณปัจจุบันที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่นะครับผม ที่ผมจับทั้ง 2 ตัวนะครับมัดรวมกันเพราะว่าทั้ง 2 ตัวเป็น main DPS หลักของ ID เหมือนกันทั้งคู่เป็นตัว DPS หลักของเกมในการดัน rank ขึ้นโกคุนินนะครับหรือการดัน rank ขึ้น 2004 นั่นเองนะครับผม ทั้ง 2 ตัวครับเป็นเพียงแค่ตัวเลือก DPS ทางเลือกครับคุณอาจจะหยิบตัวละคร DPS อื่นๆมาใช้ก็ได้ครับในการขึ้นโกคุนินหรือตัวละครอะไรก็ตามครับที่มันสามารถพาคุณขึ้น rank 2004 ได้แต่ที่ผมเลือก 2 ตัวนี้มาเพราะว่ามันคือ 2 ตัวละครที่เป็น damage หลักของเกมครับที่เก่งที่สุดแล้วนะครับผมและอีกอย่างคือหลายคนอาจจะบอกว่าเดอะลาสยังไงก็ดีกว่าเก่งกว่าสุ่มเดอะลาสดีกว่าเลือกเดอะลาสดีกว่าแต่จะบอกว่านะครับผมไม่ว่าคุณจะเลือกเดอะลาสหรือเลือกเกตไฟนอลก็ตามครับทั้ง 2 ตัวมันพาคุณขึ้น rank 2004 ได้ครับผมเป้าหมายหลักของเราก็คือเราต้องการนะครับผมเพชร200 เพชร ทุกสัปดาห์นะครับผมจากการขึ้นโกคุนินเพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะเลือกตัวไหนก็ตามครับถ้ามันทำให้คุณได้200เพชรทุกสัปดาห์ครับคุณก็เลือกตัวนั้นไปเลยครับผมแค่เสนอทางเลือกให้ครับว่าคุณจะเลือกเกตไฟนอลก็ได้ครับผมหรือคุณเลือกนารูโตะก็ได้ครับแล้วแต่ว่าคุณ main ใครนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมไม่ว่าคุณจะเลือกตัวไหนก็ตามครับผมทั้ง2ตัว ใช้พาคุณบุกบ้านได้ครับ ขึ้นโกคุนินได้ เป็นตัวเคลียร์กิจกรรมได้ เคลียร์อีเวนต์ได้ครับ เป็นตัว damage หลักตีบอสเวลาเจอกิจกรรมใหญ่ๆ หรือว่าในการเจอแบบมาราธอนอีเวนต์เช่น Veteran นะครับผมที่แบบว่าอาจจะเป็นการจำกัดตัวละครอาจต้องใช้ตัวละครเยอะๆหรือตัวละคร damage ในการจบไวๆนะครับผมทั้ง 2 ตัวก็เป็นทางเลือกให้คุณเอามาใช้ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ตัวโบนัสหรือว่าอีเวนต์อะไรก็ตาม แต่หลักๆของเราก็คือเราต้องการโฟกัสที่ตัว damage หลักของทีมนะครับผมหรือตัวของ ID เราที่จะเป็น damage ในการที่จะเอาไป บุกบ้านเพื่อดัน rank นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะเลือก The Last ก็ได้ครับ หรือจะเลือกตัวของโซติกิก็ได้ก็ตามครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตามครับผม ก็ขอให้คุณเล่นให้ได้ 2,400 แค่นั้นก็พอนะครับผม ตัวละครตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือตัวของนารุโตะอุซุมากิร่าง Six Passing Mode ร่าง Light นั่นเองนะครับผมที่เป็นตัว sub DPS กันบ้านในเป็นหลักอันดับ 2 ของเกมนะปัจจุบันที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่นะครับผมและผมคิดว่าในอนาคตครับมันก็ยังคงเป็นอันดับ 2 อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าความสามารถพิเศษของมันก็คือ Limit Break ของ Naruto Light เพียงแค่คุณอัพให้มันตันเวล15 ครับผมมันจะแจกตัวของ buff EVA Heal Plus หรือว่าหลบเทพทั้งทีมทันทีอัตโนมัติโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำบวก1บวก2หรือบวก3ด้วยซ้ำนะครับผมและนี่คือจุดต่างที่ต่างจากตัวอื่นที่คุณต้องไปทำขอนไม้บวก1บวก2บวก3ก่อน คุณถึงจะแจกหลบเทพทั้งทีมได้ แต่โตไลท์ขอแค่มันกด skill ทีเดียวครับ ทั้งทีมได้ตัวของ EVA Heal ไปเลยนะครับผมมีการซับอมตะให้เพื่อนได้ทุกอย่างทุก skill นะครับผมล้าง buff ให้เพื่อนกันสถานะให้เพื่อนนะครับผมเป็นตัว DPS กันบ้านในก็ได้ เป็นตัว DPS บุกบ้านก็ได้ครับ ถึงมันอาจจะยากไปนิดนึง แต่ก็ใช้บุกได้เหมือนกัน เป็นตัวเคลียร์อีเวนต์กิจกรรม และเป็นตัวเคลียร์มอนหมู่ที่ดีมาก เพราะ skill ของโตเป็น AOE ทุก skill ulti กวาดทั้ง map นะครับ แล้วก็ตัดตายเกิดทั้ง map ด้วยนะครับผมเรียกว่าประสิทธิภาพสูงจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แถมมีการลบล้าง damage ที่ทำให้ตัวเองไม่ตาย แล้วก็ซับเพื่อนได้เรื่อยๆครับผม ในการกันบ้านในครับ Limit Break บวก3นะครับผม ถ้าเกิดว่าตัวของโตใกล้ตายจะมีการ save ชีวิต 1 ครั้งทำให้โต Recover HP CP 50% และ ulti อัตโนมัตินะครับผมได้อมตะล้าง buff ใช่ไหมเอ่ยโต ulti ปุ๊บได้ตัวของลบล้าง damage มาซับเพื่อนต่อครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดว่าศัตรูมันตายจากการตัดตายเกิดของโตที่ ulti โตมันทะลุอมตะนะครับผมมันก็จะยิ่งได้กำไรขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือโตเรียกได้ว่ามีแต่ประโยชน์กับประโยชน์ครับคุณจะเป็นตัวกันบ้านในนะครับก็ได้ คุณจะเป็นตัวกันบ้านนอกก็ได้ครับ แต่ว่ากันบ้านในเก่งกว่า เป็นตัวนำทีมบุกบ้านก็ได้ เป็นตัวโซโล่บุกบ้านก็ได้ เป็นตัวละครเคลียร์กิจกรรมก็ได้ เป็นตัวละครเคลียร์อีเวนต์ก็เก่งครับ เป็นตัวตีบอสก็ทำได้ เพราะฉะนั้น สามารถทำได้ทุกอย่างครับกับตัวของนารูโตะไลท์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ควรมีติด ID เป็นอย่างยิ่งนะครับกับตัวของโตะไลท์นั่นเอง ก็มีประมาณนี้ครับกับตัวละครทั้งหมดที่ผู้เล่นทุกคนควรที่จะปั้นติด ID ไว้นะครับผมสาเหตุหลักๆที่เราจำเป็นต้องปั้นตัวละครทั้งหมดนี้ครับไม่ใช่แค่เรื่องของการนำไปบุกบ้านอย่างเดียวนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าคุณต้องการโฟกัสกับการบุกบ้านเพื่อฟาร์มแค่ rank โกคุนินเอาเพชรนะครับผมคุณเลือกนารูโตะ The Last เลือกตัวของโต Final เก็บ Final ไปเลยก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องปั้นหลายๆตัวแต่เหตุผลที่ผมบอกว่าคุณจำเป็นต้องปั้นตัวละครเหล่านี้เพราะว่าเกมนี้มันมีอีเวนต์และกิจกรรมวนเวียนตลอดทั้งปีครับผมในแต่ละเดือนนะครับหรือว่าแต่ละปีนะครับผมมันก็จะมีอีเวนต์มาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นครบรอบปีกิจกรรมตามเทศกาลครับผมซัมเมอร์ครับผมทานาบาตะ autumn นะครับผมหรือว่าปีใหม่นะครับต่างๆนานา Veteran นะครับผมหรืออะไรก็ตามครับผมที่มันจะมีตัวละครกิจกรรมคอยวนเวียนผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณไม่สามารถใช้ตัวละครแค่ 1-2 ตัวไปตลอดจนจบเกมได้ครับผมถ้าเกิดแค่บุกบ้านเพื่อฟาร์มเพชรเอาคอนเทนต์หลักเนี่ยทำได้ครับผมผมใช้แค่ The Last ตัวเดียวผมจบคอนเทนต์ได้ทั้งปีครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นกับมันจริงๆครับอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆครับผมในทุกอีเวนต์ครับทุกตัวไม่ได้เป็นโบนัสเพราะงั้นก็คือตัวละครที่ผมพูดมาข้างต้นคือหัวหลักนะครับผมของอีเวนต์ต่างๆนานาเช่นบางอีเวนต์มีตัวนี้นะครับบางอีเวนต์ไม่มีตัวนี้นะครับผมเพราะงั้นการคุณที่คุณปั้นไว้หลายๆตัวครับคุณจะมีตัวละครในการเข้าร่วมอีเวนต์ได้ทุกอีเวนต์นั่นเองนะครับผมแล้วคุณก็จะมีตัวแบกในการเคลียร์กิจกรรมหรือทางเลือกที่เยอะตัวละครเหล่านี้ที่ผม list มาทั้งหมดคือตัวละครที่เก่งที่สุดของเกมแล้วในด้านต่างๆครับเช่นตัวของรุ่น7ครับซับทุกอย่างเลยอยากให้ตายเกิดเพื่อนอยากให้อมตะเพื่อนอยากให้ลบ cooldown skill เพื่อนทำได้ครับอาชูล่าแจกลบ cooldown skill ทั้งทีมครับผมแบกทีมเคลียร์อีเวนต์แบกทีมบุกบ้านทำได้ครับผมตัวของนารูโตะ Final ครับซับกันบ้านครับผมหรือจะเป็นตัวซับเคลียร์อีเวนต์ก็ได้เช่นกันครับผมที่ผมหยิบมาไม่ใช่มีแค่ตัวกันบ้านไม่ใช่มีแค่ตัวบุกบ้านครับตัวกันบ้านก็มีครับผมจะเป็นโตไลท์จะเป็นโต Final ครับรุ่น7ครับบาริออนครับบาริออนครับไม่ใช่แค่เราหยิบไปกันบ้านเพื่อตัด CP อย่างเดียวมันเป็นตัวเคลียร์อีเวนท์ที่เก่งมากครับผมมันแบกเคลียร์อีเวนต์เวทแลนด์อีเวนต์กามามิชินะครับผมแล้วก็ตัวของอีเวนต์ครบรอบปี3อีเวนต์ติดโดยที่ผมไม่ต้องเป็นต้องสุ่มตัวละครอื่นมาใช้มากมายเลยผมเอาบาริออนตัวเดียวโซโล่คนเดียวครับเคลียร์จบ3อีเวนต์หลักของเกมนะครับผม และนี่ครับคือสิ่งที่ตัวละครที่คุณปั้นให้มันครับมันให้คืนกับคุณได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ มีตัวละครปั้นไว้เยอะๆครับเป็นทางเลือกให้คุณเนี่ยนำไปใช้งานอ่ะย่อมดีที่สุดนะครับผมแต่ก็นอกเหนือจาก7ตัวนี้แล้วมันก็จะมีตัวละครเสริมที่เป็นตัวซับประสิทธิภาพสูงนะครับผมก็จะมีตัวของป้าซึนาเดะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการการกันบ้านนะครับผมป้าซึนาเดะกันบ้านในครับผมซับสถานะทันที น้องลินครับเป็นตัวซับบุกบ้านก็ได้ครับซับเคลียร์อีเวนต์ก็ได้ครับเพราะว่าแจกลบล้าง damage ทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวของซากุระคุณแม่ครับที่เป็นซับ DPS ทุกสถาบันกอริลลาของเกมนี้นะครับผมโต KLM ครับที่เป็นตัวซับสถานะพร้อมกับตัดสถานะบ้านในก็ได้เช่นกันครับและตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างตัวของนางาโตะครับที่มาเข้าตัวของ meta การกันบ้านในครับจะสามารถซับอมตะก็ได้ตัดสถานะก็ได้ครับผมยืนวัดก็ได้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมนอกเหนือจากตัว main หลักแล้วครับมันก็จะมีตัวละครทางเลือกเหล่านี้ครับที่สามารถให้คุณหยิบมาใช้ได้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะไปในสายต่างๆครับผมตัวละคร7ตัวที่ผมให้มาข้างต้นเป็นตัวเปิดในการให้คุณเลือกได้เลยว่าโอเคผมอยากบุกบ้านอย่างเดียวไม่ได้กันบ้านผมไม่ได้อยากตาม meta คุณใช้แค่เกต Final ตัว Final หรือ The Last บุกไปเลยครับแต่ตัวละครที่เหลือก็จำเป็นต้องมีเพราะว่าคุณต้องใช้ในการเคลียร์อีเวนต์หรือกิจกรรมต่างๆด้วยเวลาคุณแบบว่าอยากได้เพชรอยากได้ของอีเวนต์อย่างเงี้ยอุปกรณ์นินจาอีเวนต์อย่างเงี้ยคุณก็จำเป็นต้องมีตัวโบนัสที่สามารถเอาไว้ใช้เล่นได้เหมือนกันนะครับผมเพราะงั้น7ตัวเนี่ยครับคือ main หลักที่ปั้นไว้ครับใช้งานได้ทุกอย่างหลังจากคุณปั้น7ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะไปปั้นตัวอื่นต่อตามเรื่อยๆก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดแบบว่า จะปั้นยังไงพี่มันก็ต้องรอตู้ rerun ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดคุณเจอโตะ The Last rerun มาโอเคคุณก็สุ่มครับถ้าเกิดเจอเกต Final rerun มาก่อนสุ่มไปเลยนะครับไม่ต้องรอครับเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่รู้ครับว่าเฮ้ยวันนี้เบลิออนรีป่ะหรือเดือนหน้าเบลิออนรีหรืออีกกี่เดือนเบลิออนจะรีเราไม่รู้ครับ The Last จะมาพรุ่งนี้ไหมหรือว่าจะมาอีกกี่เดือนเราก็ไม่รู้ครับผมเพราะงั้นเจอใครก่อนสุ่มก่อนเลยครับผมโฟกัสเป็น DPS หลักก็ได้ครับผมหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีตัวแบกทีมอยู่แล้วโอเคผมมีตัวละคร round up เริ่มต้น ID ผมมีโมโมชิกิแล้วงั้นผมก็ไม่ต้องสุ่มรุ่น7สิโอเคผมไปหาอาชูราก็ได้อาชูรา skill มีฟรีตามตู้นะครับผมแล้วก็ไปโฟกัสที่แบบเกรด Final ไหมไปโฟกัสตัว Final ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตามเก็บ skill ตัวละครยากๆก่อนไหมหรือว่าอยากได้ตัว sup ก่อนน้องลินปะล่ะหรือว่าจะไปหาแบบว่าตัวของ ป้าซึนาเดะอะไรทำนองนั้นนะครับผมมันเป็นทางเลือกให้คุณได้ครับผมแต่ว่าหลักๆเนี่ยนี่คือ7ตัวที่เก่งสุดในด้านต่างๆของเกมนี้แล้วกันนะครับผม ทีนี้สุดท้ายก็คือตัวของ follow up นะครับผมก็คือ มีการสุ่มกาชาคุณจำเป็นต้องตามหา skill follow ด้วยนะครับผมอันดับที่1เลยก็คือตัวของ skill กระสุนกงจักรของโตะ20 skill นี้หาไม่ยากแล้วครับผมนะตัว rank ตัว4ดาวแจกฟรีนะครับผมหรือว่าตัวของตู้สุ่มธรรมดาทั่วไปเนี่ยมี skill นี้นะครับผมเป็น skill ที่สามารถใส่ให้ได้กับทุกตัวที่ไม่ใช่นารูโตะเองนะครับผมสามารถตัดสถานะทะลุได้ก็คือความสามารถเหนือกว่า Limit Break ของโต Final นั่นแหละครับผมแต่ว่ามันเป็น skill follow ที่ต้องให้คนอื่นใช้ถึงจะออกมาได้นะครับผมไม่ได้กดอัตโนมัตินะ แล้วก็ตัวของ อิทาจิแสงอุสานะครับผมอันนี้เป็น skill สำคัญที่ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นรุ่น7ต้องหามาใช้นะตรงนี้ก็หาไม่ยากครับหาได้จากตัวของตัว rank ตัวของ skill 4ดาวแจกฟรีก็มีหมดครับผมเป็น skill ธรรมดานะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของคาวากินะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเล่นโต final หรือว่าต้องการเล่นตัวละครที่มันไม่มี buff วิ่งไวเนี่ยเอาคาวากิ skill follow มาใช้ครับในการกันได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นครับผมนี่คือทั้งหมดของตัวละครในคลิปนี้แล้ว สรุปนะ 7 ตัวเนี่ยครับสามารถปั้นตามลำดับได้เลยนะ คุณจะปั้นรุ่น 7 มาก่อนอาชูล่าลงมาเรื่อยๆครับหรือว่าโอเค ผมสุ่มตัวละคร round up ประจำเดือนละ ผมมีตัวละครที่สามารถดันบ้านได้ระดับหนึ่งละโอเค คุณมีเพชรได้ระดับหนึ่งคุณจะไปโฟกัสตามใจคุณก็ได้ครับโอเค เก็บอาชูร่าก่อนเก็บนู่นก่อนกดนี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือสำหรับคนที่แบบว่าโอเค ผมไม่ได้เก็บตัวละครทุกเดือนเนี่ยผมอยากค่อยๆปั้นตามลำดับไปนะครับผมคุณจะปั้นตั้งแต่รุ่น 7อาชูล่าตามนี้เลยก็ได้ แต่ว่าตัวละครเหล่านี้ครับต้องปั้นตัวของไม่ว่าคุณจะได้ skill มาตอนไหนนะ ไม่ว่าคุณจะได้ ulti ตอนไหน ไม่ว่าคุณจะได้ตัวของ skill ตอนไหน สิ่งที่คุณต้องปั้นก่อนครับคือการหาทรัพยากรในการอัพ Link Board ให้มันเนี่ยครับผมเพราะงั้นก็คืออย่างที่ผมบอกว่าปั้นตามลำดับผมได้เลยนะครับผมรุ่น 7อาชูล่าโต final โตเดลัสแบริออนนะครับผมเกียร์ final แล้วก็เป็นโตไลท์นอกจากนั้นถ้าเกิดคุณปั้น 7 ตัวนี้เสร็จแล้ว Link Board part 2สุดหมดแล้วนะครับผมคุณจะยกไปปั้นตัวอื่น ตามสบายนะครับผมก็มีประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย สวัสดีครับเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ บ๊ายบาย